เอ้ยลมจับ ฮะ นี่สาวน้อยจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่าไปฟังคำพูดของเจ้าผู้ชายบ้านนอกคนนั้นเลยนะ พี่สาวคนนี้น่ะ เป็นหญิงแท้แน่นอนไม่มีเทียม จริงด้วย เจ้าหมอนั่นมันก็แค่หลอกข้าเท่านั้นเอง
<laughs> จางหยินลั่วในที่สุดจุดจบของเจ้าก็มาถึงแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะซุนหลาง พี่สาวที่ทั้งแสนสวยและใจดีเช่นนี้น่ะ จะไปเป็นผู้ชายอย่างที่เจ้าว่าได้ยังไงกัน
นี่ข้าเข้าใจนะว่าเจ้าไม่เชื่อเพราะว่านั่นน่ะเหมือนมากเลยใช่ไหมล่ะแต่ถึงยังไงซะข้าก็จะบอกความจริงให้เจ้ารู้ให้ได้ถ้าเจ้าไม่เชื่อแล้วล่ะก็เจ้าก็ลองหายใจเข้าดูแล้วก็หนีบนมของเจ้าไว้สิ
ฮะ เฮ้ยจริงด้วย นางไม่มีนม ไม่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 หมอนี่พยายามจะหลอกข้าด้วยการที่บอกว่าคนที่ไม่มีนมก็คือผู้ชายอย่างนั้นสินะเฮ้ยนี่เจ้าพยายามจะล้างสมองข้าด้วยมุกโง่ๆแบบนั้นงั้นเหรอ แม่นางขอบคุณนะที่อยู่ข้างข้าชายผู้นั้นน่ะไม่เคยฟังข้าเลยทั้งที่ข้าพยายามยืนยันแล้วแท้ๆว่าข้าเป็นหญิงแท้ถ้าไม่เชื่อแล้วล่ะก็คืนนี้เจ้าเอาไฟมาส่องใต้ผ้าผืนน้อยบางๆของข้าสิแล้วความจริงจะประจักษ์ให้เจ้าได้เห็นเอง
โทษทีนะข้าไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาดหรอกเพราะความจริงที่ข้าจะได้เจอแน่ๆเลยก็คือพอข้าเอาไฟส่องเข้าไปแล้วเจ้าจะต้องพูดขึ้นมาว่าขอโทษทีนะของข้าน่ะใหญ่กว่าของเจ้าอีกนั่นแหละคือความลับที่แท้จริงยังไงเล่าและนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเจ้าถึงต้องยอมรับข้อตกลงของข้าถ้าไม่อยากให้ที่นี่กลายเป็นดินแดนแห่งความเน่าเหม็นแล้วล่ะก็ช่วยรีบๆให้ข้าเข้าไปข้างในแล้วก็เริ่มคุยกันสักที
เฮ้ยไม่นะ ก็ได้ก็ได้เจ้าเองก็พูดถูกจะว่าไปแล้วพวกเราก็ยืนคุยตรงนี้กันมานานแล้วทำไมพวกเราไม่เข้าไปจิบน้ำชากันสักหน่อยล่ะมาสิตามข้ามา ฮะที่นี่มัน
ยินดีต้อนรับมาดาม
ที่นี่มันสุดยอดไปเลยถึงจะบอกว่าไม่ได้ยอดเยี่ยมจน perfect แต่ที่นี่ก็ยังสุดยอดอยู่ดีล่ะนะ
พูดแล้วก็เสียดายที่ที่นี่มีไว้แค่สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนี่โมกูถึงหรือยัง
โมกูงั้นเหรอหมอนี่หมายถึงแม่นางกูงั้นเหรอถึงแล้วล่ะ เอาเป็นว่าพวกเจ้าสองคนรอข้าที่นี่พอดีว่าข้ามีแขกที่ข้าได้ละเลยไปอยู่นะเอาเป็นว่าพอข้ากลับมาแล้วพวกเราค่อยคุยกันละกัน
ไม่มีปัญหา
นางน่ารักจัง ฮ่าข้าละเหนื่อยจริงวันนี้ในที่สุดก็ได้นั่งพักสักทีแห นี่พ่อคนเก่งกินให้มันมีมารยาทหน่อยสิแถมเจ้าก็ยังไม่ดูสี่ดูแปดอะไรอีกถ้าเกิดว่าแม่นางกู่วางยาเจ้าขึ้นมาแล้วเจ้าจะทำยังไงฮะ
แล้วทำไมนางต้องทำแบบนั้นด้วยเล่า
และนายไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกันล่ะฮิ
นี่การผจญภัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลยนะและตอนนี้โอกาสก็มาถึงตรงหน้าขนาดนี้แล้วข้าว่าเจ้าก็ควรจะดื่มด่ำไปกับมันซะสิพวกเราน่ะไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆหรอกนะ
แต่ว่าถ้าเจ้ายอมทำงานที่นี่เจ้าก็จะได้กินของดีๆแบบนี้ทุกวันเลยไม่ใช่หรือไง
พูดมากอยากกินปลากระป๋องหรือไง
หีเจ้ามันชอบรังแกข้าแม้กระทั่งลูกน้องของข้าก็ยังไปเชื่อเจ้าถ้างานนี้เรายังตามหาฉินอยู่ไม่เจอแล้วล่ะก็ข้าจะฟ้องท่านลุงให้เขาลงโทษเจ้าให้สาสมไปเลย
แน่นอนว่าถ้าข้าทำไม่ดีไม่ร้ายกับนางแล้วล่ะก็เจ้าพวกลูกกระจอกจะต้องออกตามล่าตัวข้าตระกูลหมิงโจจางตำหนักอีแร้งดำสำนักหกประตูหรือแม้กระทั่งตาแก่หูนั่นก็คงจะ <laughs> แค่คิดก็น่าสนุกขึ้นมาแล้วสิ
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าเรื่องจะฟ้องลุงน่ะข้าแค่ล้อเล่นเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้ข้าสัญญากับนางไว้แล้วว่าข้าจะช่วยเหลือนางข้าจะทำแบบนั้นไม่ได้ อ่ะนี่แพนเค้กจ้าชิ้นนี้น่ะได้หญิงสาวผู้คอยช่วยประชาชนกว่าครึ่งประเทศเลยนะ
ฮะเอ๊ะ จะว่าไปแล้วหมอนี่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนี่นาอ๋อจริงสิข้าว่าจะถามเจ้าอยู่เรื่องที่เจ้าเรียกแม่นางกู่ว่าโม่กู่น่ะนั่นน่ะเป็นชื่อเล่นของแม่นางงั้นเหรอ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสินั่นน่ะก็เพราะว่านางมีดุ้นยังไงล่ะ
อ้าวน้องสาวจ๊ะเป็นอะไรไปหรือเปล่าสีหน้าเจ้าดูไม่ดีเลยนะหรือว่าหมอนี่จะรังแกเจ้าอีกแล้วงั้นเหรอหีซุนหลางเจ้า
ไม่รู้ไม่ชี้
ขออภัยด้วยนะคะที่หนูหยาบคายนี่ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ นี่สาวน้อยชุดยับหมดแล้วนะเจ้านั่นน่ะทำอะไรไม่ดีกับเจ้าหรือเปล่าคุณพี่คะด้วยกิริยาอ่อนหวานอย่างท่านเช่นนี้ข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าท่านจะเป็นแบบที่เขาพูดเขาน่ะต้องใส่ร้ายท่านแน่ๆ
นี่จะพอกันได้หรือยังจ้าทั้งสองคน
บอกอะไรให้นะต่อให้ต้องนั่งเฉยๆแบบนี้ทั้งวันข้าก็ยังทำได้แต่ข้าจะไม่มีทางปริปากพูดอะไรให้เจ้าฟังหรอกนะเพราะข้าเองก็มีหน้าที่และชื่อเสียงที่ต้องปกป้องอยู่ยังไงล่ะ
นี่ช่วยเอาความรู้สึกส่วนตัวของเจ้าออกไปจากบทสนทนานี้ด้วยนะ
คุณพี่คะพวกเราน่ะไม่ได้เอาข้อมูลของที่นี่ไปทำอะไรผิดกฎหมายหรอกนะคะพวกเราน่ะก็แค่อยากจะช่วยผู้หญิงคนนึงแก้ปัญหาก็เท่านั้นเองนี่แม่สาวน้อยเจ้าโปรดเข้าใจข้าด้วยนะความปลอดภัยในข้อมูลน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของลูกค้า ที่นี่น่ะไม่เพียงแค่ให้บริการชั้นเลิศกับลูกค้าเท่านั้นแต่พวกเรายังต้องรับประกันความปลอดภัยและต้องไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆอีกด้วยลูกค้าของเราทุกคนที่มาที่นี่น่ะล้วนแล้วแต่ต้องใส่หน้ากากและใช้ชื่อปลอมและหลังจากที่ลูกค้าเหล่านั้นสนุกสนานจนเต็มที่แล้วพวกเขาจะต้องโยนตัวตนปลอมๆทิ้งไปก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงถ้าเกิดว่าข้าเปิดเผยข้อมูลใดๆออกไปแล้วล่ะก็ธุรกิจของข้าคงไม่สามารถดำเนินมาได้จนถึงทุกวันนี้หรอกนะ
ถ้างั้นเจ้าช่วยบอกได้หรือเปล่าว่าฉินอยู่ใครเป็นลูกค้าประจำของที่นี่นะ
แหลูกค้าของที่นี่อย่างนั้นเหรอซุนหลังแล้วทำไมเจ้าไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ล่ะ
ก็ตอนที่เราไปค้นบ้านของฉินอยู่นะตรงหลังบ้านนั่นมีข้อความทิ้งไว้ยังไงเล่าและถ้าข้อความนั้นไม่มีใครไปยุ่งกับมันซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่านางอาจจะถูกจับตัวไปโดยผู้หญิงยังไงล่ะ
หี ฮ่าก็ได้ อย่างน้อยตอนนี้พวกเราก็สบายใจได้ว่านางจะไม่ได้ตกอยู่ในอันตราย หรือถูกทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วนะ เฮ้หัวเราะอะไรกันงั้นเหรอ งั้นที่ข้าพูดมาเนี่ยมันไม่ถูกงั้นหรือไง ข้าไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเจ้าจะไร้เดียงสาถึงเพียงนี้ แต่นี่น่ะก็ดีแล้วล่ะนะ จงรักษาความน่ารักของเจ้าเอาไว้ให้ดี อย่าให้เหมือนคนบางคน
นี่ถ้าเจ้ายังไร้เดียงสาอยู่จริงๆแล้วล่ะก็ข้าจะบอกอะไรให้เจ้าฟังอย่างหนึ่งนะแม่นางคนนี้น่ะ
แบ่ข้าไม่ฟังเจ้าหรอก เจ้าทำให้คนไร้เดียงสาอย่างข้าแปดเปื้อนไม่ได้หรอก แบ่เอาเป็นว่าข้าไม่รบกวนพวกเจ้าก็แล้วกันล่ะนะ ยังไงซะก็กินขนมให้หมดก่อนกลับด้วยล่ะ เสียดายของ ช้าก่อนพี่สาว ฮะ เจ้ามีอะไรอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนี่จะเป็นคนน่ารำคาญ แต่ว่าเขาก็สอนข้าหลายอย่างมากขึ้น หมอนี่น่ะทำให้ข้าเข้าใจว่าทุกอย่างย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย เพราะงั้นแล้วมีอะไรที่ข้าจะทำให้ท่านได้บ้างเพื่อแลกกับข้อมูลน่ะ
โอ้ทำได้ดีขึ้นแล้วนี่นะแต่นี่นะก็ยังอ่อนหัดอยู่นั่นแหละนะ เรื่องนี้นะไม่มีอะไรที่คนจากตระกูลจางอย่างเจ้าทำให้นางได้หรอกนะเพราะว่าตอนนี้นะนางมีพร้อมทุกอย่างแล้วยังไงล่ะ
แต่ถ้าพวกเราจับคนร้ายได้ นี่น่ะมันก็จะปลอดภัยกับพี่สาวกู่มากกว่านะ
นี่นั่นน่ะมันเป็นเพียงคำพูดเท่านั้นนะใช่ว่าจะทำได้จริงซะที่ไหนกันเล่าและด้วยความสามารถอันน้อยนิดของเจ้าในตอนนี้น่ะมันช่วยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกนะ
แหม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 เจ้านี่มันช่างคารมคมคายซะจริง ข้าเลยอยากรู้จริงๆว่าเจ้าไปเอากลอนบทนั้นมาจากไหนกัน
ขอบคุณนะที่ประจบประแจงว่าแต่ว่าเจ้ารู้ตัวหรือเปล่าว่าที่เจ้าพูดตอนนี้น่ะมันกำลังวกไปวนมานี่นะเป็นเพราะว่าเจ้ากำลังต่อรองราคาอันสูงลิ่วอยู่สินะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วราคาที่ข้าต้องจ่ายคืออะไรกันล่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมพวกเจ้าสองคนต้องมองมาที่ข้าด้วยเล่าเฮ้ยข้าเราชอบคนแบบเจ้าจริงๆถ้างั้นก็ช่วยอะไรข้าสักอย่างสิ
ฝันไปเถอะบอกมาซะดีๆว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหนกัน
เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรให้ต้องคุยกันแล้วล่ะ
นี่แน่ใจแล้วอย่างนั้นเหรอว่าไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เจ้าชนะแต่เจ้าต้องสัญญากับข้า3ข้อก่อนข้อแรกเจ้าจะต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อที่เจ้าสิ่งนั้นจะได้ไม่ย้อนกลับมาทำร้ายข้าได้
ได้เลยข้ารับปาก
ข้อที่2ข้าจะบอกใบ้เพียงแค่ข้อมูลบางอย่างเท่านั้นแต่ไม่สามารถบอกตัวตนที่แท้จริงได้เข้าใจไหม
ได้สิแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ
หีจะบ้าเอ้ยนี่ไม่ใช่เกมนะยะแล้วทำไมหมอนี่ถึงได้เห็นดีเห็นงามกับนางได้รวดเร็วถึงขนาดนี้กันล่ะเนี่ยข้อที่3ข้าต้องการให้เจ้าทำบางอย่างให้ข้าในอนาคต
ได้เลย
เฮ้ ง่ายดีจังเลยนะแล้วถ้าข้ากำลังจะบอกว่าข้าจะให้เจ้า
ถ้าเกิดว่าเจ้าให้ข้าทำอะไรแปลกๆเหมือนในการ์ตูนโดจีนแล้วล่ะก็เจ้าจะได้รู้เลยล่ะว่าเจ้าคิดผิดแล้วล่ะ
เฮ้อะไรคือเรื่องแปลกๆในโดจีนงั้นหรอ สาวน้อยเจ้าช่วยรออยู่ที่นี่คนเดียวสักพักนะส่วนซุนหลางเจ้ามากับข้า จะว่าไปตอนนี้เจ้าชอบผู้หญิงสไตล์หน้าอกดินระเบิดอย่างนั้นเหรอ ดูๆไปแล้ว นางไม่ได้สัมผัสกับพลังของเจ้าเลยงั้นสินะ
นี่เรื่องนี้น่ะมันเป็นแค่เรื่องธุรกิจเท่านั้น แถมข้าเองก็เพียงแค่หาอะไรสนุกสนุกทำแก้เบื่อก็เท่านั้นเองอะ
ว่าแต่ว่านางให้อะไรกับเจ้างั้นล่ะ เจ้าถึงได้มาทำงานให้นาง
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่อาวุธระดับ2เท่านั้นเอง
อะไรกัน แค่อาวุธระดับ2ก็ซื้อเจ้าได้แล้วงั้นเหรอเนี่ย แล้วอย่างนี้ ถ้าข้าจะซื้อเจ้าทั้งหมด ข้าต้องจ่ายด้วยอะไรงั้นล่ะ
นี่เจ้าคิดจะทำอะไรข้าอีกล่ะเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะ ข้ารู้ว่าที่ข้าพูดมามันก็ไม่ถูก แต่มันจะต้องมีวันนั้นอย่างแน่นอน ถ้าข้ามีเงินมากพอล่ะนะ <laughs> ข้าก็เพียงแค่สงสัยเท่านั้นเอง เพราะโดยพื้นฐานของเจ้าแล้ว เจ้าน่ะไม่ใช่คนที่จะโอนอ่อนได้เพียงแค่เพราะอาวุธระดับ2หรอกนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ยที่เจ้ากลายเป็นพ่อหนุ่มทรงคุณธรรมขึ้นมา
ข้าว่าเจ้าเข้าใจผิดไปแล้วนะ ข้าน่ะไม่ได้เป็นคนโหดร้ายขนาดนั้นซะหน่อย ผู้ที่หยิ่งทะนงน่ะมักจะคิดว่าตัวเองอยู่เหนือผู้อื่นเสมอ แต่การที่จะได้เป็นยอดคนได้น่ะต้องรู้จักที่จะเรียนรู้จากผู้อื่นต่างหากเล่า
บนโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่เจ้าทำไม่ได้อยู่อีกงั้นเหรอ ข้าล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
แน่นอนว่าต้องมีสิ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ข้าได้ทดลองมันมานับไม่ถ้วน และในที่สุดข้าก็ได้เข้าใจว่าต่อให้ข้าแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามข้าก็ยังคงกลับบ้านไม่ได้เลยสักครั้ง
บ้านอย่างนั้นเหรอ สำหรับข้าแล้วคำว่าบ้านมันเป็นเพียงแค่นามธรรมก็เท่านั้น บ้านที่เจ้าพูดถึงน่ะ มันหมายความว่ายังไงงั้นเหรอ
ที่แห่งนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องมีความสามารถมากมาย ไม่จำเป็นต้องมีศิลปะการต่อสู้ เป็นเพียงแค่สถานที่ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและเรียบง่าย ได้แต่งงาน มีลูก และตายจากไป เพียงแค่นั้นแหละนะ
ฟังดูแล้วยังกับสถานที่ในฝัน นี่เจ้าตั้งใจจะทิ้งพลังอันล้ำค่านี่ไป เพื่อกลับไปยังสถานที่แห่งนั้นงั้นเหรอ
แน่นอนว่าไม่
บ้าแล้วเชียว เจ้าน่ะแยกพลังออกจากตัวเจ้าไม่ได้หรอกนะ
พลังงั้นเหรอ นี่นะมันเป็นคำสาปที่ถูกยัดเยียดให้มากกว่า เพราะพลังนี้ต่างหากล่ะที่ทำให้ข้ายังต้องอยู่ที่นี่ เพราะว่าข้ายังไม่ได้แก้แค้นเจ้านั่นเลยยังไงล่ะ
นี่ซุนหลางอย่าเพิ่งหัวเสียสิ
6 ปีก่อน พวกเขาส่งข้ามาที่นี่ แล้วก็บังคับให้ข้าเข้าร่วมสงครามที่ข้าไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย ทำให้ข้าต้องพบเจอกับความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น
นี่ซุนหลางใจเย็นลงก่อน ข้าไม่ได้ตั้งใจจะรื้อฟื้นความทรงจำของเจ้านะ
ราชวงศ์หัวชี่กัวจะต้องชดใช้ ข้าจะให้มันชดใช้เป็นพันครั้งเลยคอยดู